ป่ะ
อืม
มา มาใกล้ ผมเจียวไข่เป็นลูกเป็นลูกอืม
จะกินไข่แล้วนะ
นี่เธอลวกกี่นาทีนะ อืม
หกนาทีโอ้โหดูนี่
อืม
ปอกก่อน
ทำไมมันไม่เป็นน้ำอ่ะ มันเป็น
ของลูกค้านวลลวกไม่เป็นเดี๋ยว
ดู ดู
กำลังดีเลยอ่ะ
ดู ลูกค้า เนี่ยไหม ดู
อืม
นี่ กระยอด
Nope. Okay.